สวัสดีครับวันนี้ผมก็พามาชมหญ้าเนเปีย ปลูกดินทรายครับ นี่หลังจากที่ผมตัด ล้างกอไปนะครับตัดติดดินเลยครับ และได้ผลมาก็แตกประมาณนี้นะครับ ก็มันเป็นดินทรายอะครับ นี่ปลูกแบบธรรมชาติครับปุ๋ยเราก็ไม่ได้ใส่นะครับน้ำแล้วก็ไม่ได้รดครับเราอาศัยฝนอย่างเดียวครับ ก็หลังจากที่ตัดล้างกอไปนะครับ อันนี้ปลูกเป็นกอนะครับก็ น่าจะเมตรคูณเมตรนะครับ ประมาณเมตรคูณเมตรนะครับ นี่นะครับมันก็กำลังอ่อนเลยครับ เราผมพาชมนะครับ อันนี้ก็เป็นทรายเป็นดินทรายนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอนนี้แตกกอเขียวเลยครับ นี่นะครับผมจะพาชมนะครับ ปีนี้ฝนดีหน่อยนะครับ นี่ครับปุ๋ยไม่ได้ใส่ครับน้ำไม่ได้รดครับอาศัยฝนอย่างเดียวครับ ติดกับทะเลเลยครับปลูกไว้ลมเย็นนะครับตรงนี้ ก็เวลาเราตัดเราก็ถึงว่าร้อนเนี่ยเราก็ไม่เหนื่อยมากนะครับเราได้ลมช่วยนะครับ ก็เย็นสบายอยู่ครับ นี่นะครับเป็นดินทรายนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูทรายนะครับ เป็นทรายแบบ ทรายทะเลเลยครับ เนี่ยครับเป็นทรายแบบนี้เลยครับ ทรายทะเลครับ เนี่ยครับ นี่เมื่อเช้าฝนก็เพิ่งตกนะครับดินก็ชื้นอยู่ครับ